ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้ว วันนี้เหมียวจะพามาแต่งหน้าเค้กซานต้ากันค่ะ เนื้อคัพเค้กนุ่มๆ กินกับครีมนมหอมๆ นี่มันอร่อยจริงๆ ค่ะ วันนี้เหมียวใช้วิปปิ้งครีม Dairy Blend ริช Niagara Farm Fresh Milk Topping ค่ะ ตัวนี้เขาไม่ผสมน้ำตาลนะคะเหมียวก็เลยใส่น้ำตาลไอซิ่งไปนิดนึง วิปปิ้งครีม สามร้อยมลน้ำตาลไอซิ่ง สามสิบ กรัมค่ะ ตีด้วย speed กลางก็ขึ้นฟูเร็วมาก ขึ้นฟูได้ถึง สามจุดเจ็ด เท่า เนื้อครีมนุ่มใช้งานง่าย ผสมสีก็ได้ค่ะเหมียวแบ่งเอาไปผสมสีแดง สีฟ้า สีเขียวด้วยค่ะ เนื้อครีมเขาจะไม่ได้ขาวมาก รสชาติออกครีมนมธรรมชาตินำมาบีบบนตัวคัพเค้กแล้วก็ปาดให้เรียบค่ะ วิธีเก็บตัว Fresh Milk Topping เนี่ยไม่ต้องแช่ช่องฟรีซนะคะ สามารถเอาไปทำเมนูได้หลากหลาย เช่น shortcake ชีสทาร์ตครีมชีส เค้กผลไม้ แต่งหน้าคัพเค้กหรือทำเค้กวันเกิดก็ได้หมดค่ะนำวิปครีมที่ผสมสีแดงบีบด้วยหัวบีบเบอร์ ยี่สิบเจ็ด นะคะ มาบีบเป็นหมวกซานต้า จากนั้นใช้หัวบีบเบอร์ แปด ค่ะ มาบีบเป็นหนวดซานต้า เติมจุดตรงปลายหมวกนิดนึงเพิ่มความน่ารัก สีแดงตัวนี้เหมียวใช้สีแดงสดแบบน้ำค่ะ จากนั้นเราก็เติมหนวดให้ซานต้าด้วยหัวบีบเบอร์ แปด เติมตาเป็นจุดเล็กๆเข้าไปค่ะ จากนั้นนำวิปครีมที่ผสมสีฟ้า สีฟ้าตัวนี้เหมียวใช้เป็นสีเจลค่ะ ใช้หัวบีบเบอร์ ยี่สิบเจ็ดนำมาบีบเป็นหมวกของมนุษย์หิมะ จากนั้นก็เติมจมูกด้วยวิปครีมสีแดง แล้วก็เติมตาเข้าไปค่ะ สอง จุด วาดปากน้องเข้าไปด้วยนะคะ ส่วนสีเขียวสีนี้เหมียวก็ใช้สีเจลค่ะ ผสมสีดำเล็กน้อย แล้วก็ตกแต่งด้วยน้ำตาลแต่งเค้ก ตัวนี้จะเป็นรูปต้นคริสต์มาสค่ะ ริช Niagara Farm Fresh Milk Topping ตัวนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วประเทศ ใครยังไม่เคยลองต้องลองนะ หอมมันอร่อยมาก จับใส่กล่องคัพเค้กแล้วน่ารักมากเลยค่ะ พร้อมรับออเดอร์ หรือแต่งเป็นของขวัญรับเทศกาลคริสต์มาสได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไลค์แชร์คอมเมนต์ให้เหมียวด้วยนะ